พระปิดตามหาอุด หลวงปู่ทับ วัดทอง กรุงเทพ พระปิดตามหาอุด ของพระครูเทพสิทธิเทพาธิบดี หรือหลวงปู่ทับ วัดสุวรรณาราม หรือวัดทอง บางกอกน้อยกรุงเทพ เป็นที่เลื่องลือทางด้านพุทธคุณเป็นเลิศ และพุทธศิลปะอันงดงาม จากจินตนาการปั้นที่ยากจะหาพระปิดตาองค์ใด ในยุครัตนโกสินทร์เทียบได้ จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่ง ในชุดเบญจภาคี พระปิดตายอดขุนพล หรือพระปิดตาเหนือโลหะ ที่ปัจจุบันมีค่านิยมสูงส่ง และยากที่จะหาไว้ครอบครอง หลวงปู่ทับ เริ่มสร้างพระปิดตามหาอุด เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ซึ่งมีทั้งเนื้อสำริดเงิน เนื้อชินตะกัว เนื้อเมฆพัด เนื้อสำริดแบบขันลงหิน เนื้อผงคุกรัก เนื้อผงใบลาน และเนื้อแร่บางไผ่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเนื้อพิเศษ ที่พบเห็นได้น้อย หายาก โดยท่านได้